นักวิจัยมช.ค้นพบพืชหายากตั้งชื่อบุหงาลลิษาเพื่อเป็นเกียรติลิซ่า Blackpink ทีมนักวิจัยสังกัดภาควิชาชีววิทยาครับคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค้นพบพืชดอกไม้ชนิดใหม่ของโลกที่หายากมากๆและเสี่ยงที่จะสูญพันธุ์ที่จังหวัดนราธิวาสพร้อมกับตั้งชื่อเป็นเกียรติให้แก่ลิซ่า Blackpink จากการศึกษาตัวอย่างพืชดอกหอมวงกระดังงาครับบูรณาการข้อมูลสันฐานวิทยาและวัฒนาการชาติพันธุ์เชิงโมเลกุลเข้าด้วยกันก็พบว่าเป็นพืชชนิดใหม่ของโลกจำนวน1ชนิดก็คือบุหงาลลิษาโดยทีมวิจัยนะครับตั้งชื่อเป็นเกียรติแก่ลลิษา มโนบาลหรือลิซ่า Blackpink ศิลปินดังจากวง Blackpink สังกัดค่าย YG Entertainment เนื่องจากความมุ่งมั่นของลิซ่านั้นเป็นแรงบันดาลใจในการศึกษาระดับปริญญาเอกของนางสาวอานิสลาดำทองดีนักศึกษาปริญญาเอกผู้ร่วมวิจัยด้วยกันครั้งนี้ตามรายงานนะครับระบุว่าบุหงาลลิษานั้นมีลักษณะเด่นก็คือเป็นพันไม้เลื้อยเนื้อแข็งเป็นดอกเดียวมีกลิ่นหอมแรงกลีบดอกหนาสีเหลืองกลีบชั้นนอกนั้นเรียวยาวกลีบชั้นในประกบกันไม่บานออกมีความยาวประมาณครึ่งหนึ่งของกลีบชั้นนอกจากการสำรวจนั้นพบว่าพบบุหงาลลิษาเพียง2ต้นในป่าทุติยภูมิใกล้สวนยางและสวนผลไม้ในอำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาสแต่เมื่อเร็วๆนี้ก็ได้ถูกตัดไป1ต้นทำให้สุ่มเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์อย่างยิ่งจึงมีความจำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องช่วยกันอนุรักษ์และขยายพันธุ์บุหงาลลิษาก่อนที่จะเหลือเพียงแค่ชื่อบุหงาลลิษานั้นสามารถพัฒนาเป็นดอกไม้หอมเพื่อเลื้อยพันธุ์ซุ้มไม้ได้และควรศึกษาต่อยอดเพื่อหาสารสำคัญและฤทธิ์ทางชีวภาพอันจะนำไปสู่การค้นพบยาใหม่ๆต่อไปในอนาคตทางนี้จากการสัมภาษณ์นางสาวอานิสดาดำทองดีหนึ่งในทีมวิจัยกล่าวว่าเหตุผลที่ตนเองนั้นตั้งชื่อดอกไม้ใหม่นี้ว่าบุหงาลลิษาเนื่องจากตนเองนั้นชอบศิลปินวง Blackpink เป็นอย่างมากโดยเฉพาะลิซ่าเพราะเห็นถึงความพยายามความตั้งใจและความอดทนฝึกฝนของลิซ่าที่กว่าจะมาเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงระดับโลกได้นั้นต้องผ่านบททดสอบอย่างมากมายลิซ่าจึงเป็นเหมือนส่วนหนึ่งของแรงผลักดันสำคัญที่ทำให้ตนเองตั้งใจเรียนตั้งใจทำวิจัยมาตลอดใกล้สำเร็จการศึกษาซึ่งก็มีหลายครั้งที่เหนื่อยและท้อแท้ตนเองก็จะมองถึงลิซ่าและสมาชิกทุกคนในวง Blackpink เป็นแรงบันดาลใจให้อดทนสู้ต่อไปและที่สำคัญเวลาเครียดการได้ร้องเพลงและแอบเต้นและดูมิวสิกวิดีโอก็ช่วยผ่อนคลายพร้อมทั้งสร้างความสุขให้กับตัวเองและเพื่อนๆในแลบไปจนถึงอาจารย์ที่ตอนแรกนั้นยังไม่รู้จักศิลปินกลุ่มนี้จนสุดท้ายก็เริ่มเปิดใจมาฟังเพลงด้วยกันตนเองอยากจะบอกว่าการที่เป็น Blink หรือเป็นติงไม่ใช่เรื่องไร้สาระถ้าเรารู้จักบริหารจัดการเวลาของเราให้ดีความชอบนี้ก็จะกลายเป็นแรงผลักดันให้เราได้นางสาวอนิสลาดำทองดีนักศึกษาระดับปริญญาเอกกล่าว ไปต่อกันในโหมดของสาวน้อยลิซ่ากันต่อเลยจ้า หนังไก่ทอดลิซ่า เมนูต้องเจิม ใหม่ล่าสุดตามรอยลิซ่า Blackpink หนังไก่ทอดลิซ่าชื่อนี้มีแต่ใดมา เดี๋ยวเพจ Facebook เครื่องเทศของร้านอาหารไทยในลอสแองเจลิสสหรัฐอเมริกานะครับ จะมาเปิดเผยเรื่องราวที่ทำให้ชาว Blink ต้องร้องฮือฮาด้วยความหิวไปตามๆกัน โดยที่ระบุว่าทางร้านได้ต้อนรับสองสาวจากวง Blackpink ก็คือลิซ่าลลิษา มโนบาล และจีซูที่เข้ามารับประทานอาหารภายในร้าน เมื่อวันอังคารที่ 11 เมษายน เวลา 2 ทุ่มกว่าๆตามเวลาท้องถิ่นสหรัฐ ซึ่งจากบิลก็จะเห็นว่าสองสาวสั่งอาหารไทยมารับประทานกัน อาทิส้มตำ ยำหมู ไส้กรอกค็อกเทล มาม่าต้มยำทะเล ข้าวผัดสับปะรด ข้าวซอยไก่ ผัดไทยกุ้ง ที่เด็ดอยู่ที่แอดมินเพจของร้านนี่แหละครับวาลิซ่าได้สั่งเมนูหนังไก่ทอด ซึ่งเป็นเมนูเด็ดของทางร้านแบบห่อกลับบ้านด้วย โดยเมนูนี้ทางร้านจะขูดเอาไขมันออกจนเกลี้ยงเกาทำให้ทอดได้บางกรอบ กินเท่าไหร่ก็ไม่รู้สึกผิด ทางนี้ลิซ่าและจีซูนั้น เธอก็ได้เขียนคำชมไว้หลังบิลใบเสร็จว่า อร่อยมากๆค่ะ พร้อมกับลายเซ็นกำกับ ซึ่งทางร้านเครื่องเทศเองนั้นครับตั้งอยู่ที่ถนนฮอลลีวูดบูเลวาร์ดเมืองลอสแองเจลิสรัฐแคลิฟอร์เนีย ถึงกับโพสต์ข้อความระบุว่า แต้มบุญที่มีมาทั้งหมดของร้านเครื่องเทศ คือใช้หมดแล้ววันนี้ ค่อยเริ่มใหม่ กรี๊ด thank you และยิ่งไปกว่านั้นครับทางร้านก็ได้เปลี่ยนชื่อเมนูจากเดิมหนังไก่ทอดแบบธรรมดาธรรมดา เป็นหนังไก่ทอดลิซ่าด้วยความปลื้มปิ่มยินดี งานนี้ก็ทำเอาชาว Blink นั้นครับเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกันอย่างล้นหลาม บางก็บอกว่าเห็นแล้วหิวจัง ต้องมากินบ้าง ขณะที่ผู้ใช้รายหนึ่งนะครับก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าไก่ทั้งอเมริกาคงโดนถลกหนังกันทั่วหน้าละเทนี้สำหรับโปรแกรมกิจกรรมของสี่สาววง Blackpink นั้นครับ พวกเธอก็กำลังไปเยือนสหรัฐอเมริกา เพื่อเตรียมตัวขึ้นเวทีคอนเสิร์ตงานเทศกาลดนตรีโคเชลล่า ซึ่งเป็นเทศกาลดนตรีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดระดับโลก ในวันที่ 15 และ 22 เมษายนนี้ ในฐานะหนึ่งใน 3 วงหลักวง headline ซึ่งจะแสดงบนเวทีใหญ่ของเทศกาลร่วมกับวงแฟรงค์โอเชียนและแบดบันนี่ซึ่งนับเป็นครั้งที่ 2 ของวง Blackpink นะครับที่ได้ขึ้นเวทีแสดงคอนเสิร์ตในงานโคเชลล่า โดยครั้งแรกนั้นเกิดขึ้นในเดือนเมษายน 2019 ซึ่งครั้งนั้นสี่สาว Blackpink ก็ได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการ K-POP ในการเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปวงแรกที่ได้ขึ้นแสดงบนเวทีใหญ่ระดับโลกแบบนี้
You are so hot, Rose 라고.
How about me, guys?
Thank you.
How about me? I'm the hottest, okay? 제 흰 머리 였으면 은요?
Lisa, so hot.
그럴 확 률이 높.
Me? Thank you, guys. I got your back, okay? Okay.
lisa.
<laughs>
언니? 이히? 이히? 나 뭐 하는 거야?
아, 역시 진선이 형 받아준다.
응?
이건 뭐야?
잠시만요. 마셔봐요.
음.
왜?
왜?
어떡해.
이게 달아서 확 맛이
근데 이거 시럽인가?
나도 그래 좀 밑에.
이거는 티라미수인데
살에 걸렸다.
맛이 느껴지죠? It's kind of sweet.
It tastes like Dayquil.
<laughs>
It tastes like what?
Dayquil.
What is that?
우와! 오늘 오늘 갑자기 그 여자애가 생각나. 내가 맨날 따라하는 여자애. 누구? 금발 여자애.
이 여자. 진짜.
호주식으로 해주세요.
이거라고 해야 되니? Can I say like clean the table?
Can I take this for me?
어,
Can you clean this for me?
어, 네.
이거는?
Can you clean this for me?
모션까지 완벽했어요. 너무 좀
Could you please? 아, 외국은 매너가 중요해요.
이거 보고 배우는 거야. 이렇게 하면 어떡해. lisa 스타일이라고.
Can you please clean this for me?
아,
Can you please clean this for me?
Clean this for me.
그러면은
그러면 영어로는?
뭐, 제 가도 되냐고 어딨냐고?
어딨냐고.
아, Where's the toilet? 그렇게 하기 못하고 그렇게 하기 싫어. Sorry, where's the toilet? 이렇게 해요.
다시 여기 저희
Sorry, where's the toilet? Excuse me도 돼요. Excuse me, where's the toilet?
다시 시작.
Excuse me, where's the toilet?
I'm so hungry.
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ